สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้พามาก้อนหน่อไม้เด้อมื้อนี้นะ
หาหน่อไม้
ได้ยินแต่เสียง สบายดีไหม
สบายดี หาหน่อไม้มื้อนี้นะสิปอกขาย
หาหน่อไม้ ขนาดนั้นแหนงหน่อไม้ใหญ่นะ
อืม
แม่ใหญ่แล้วสิไปปอกหน่อไม้ขาย เป็นตาสะออนบ่แหนงหน่อไม้นะ สองสามมือป่งสองสามมือป่งออกมาขยะจังซี่ล่ะ หลายหลาย บางคนมาซื้อก็ทันบางคนมาซื้อก็บ่ทันเพราะว่ามันมีคนจองไว้ก่อนแล้ว นี่ขยะอยู่ขนาดบ่ค่อยได้รดน้ำปานใดเด้นี่ เพราะว่าเราบ่ได้อยู่รด <laughs> ตื่นมายามมื้อเช้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วแล้วก็ไปทางอื่น มื้อนี้อยู่เรือนแล้วมื้อนี้อยู่เรือนปอกหน่อไม้ โอ้ยสะออนแหนง เจ้าของเรือนบ่ได้กินส่ำใดหน่อไม้น่ะ ว่าคนทางอื่นก็จะบ่ จักหน่อยเขาเจ้าก็มาจอบแล้วว่าหน่อไม้ป่งแล้วบ่เขาเจ้าว่า บางคนก็บ่ทันซ้ำ สบายดีท่านผู้ชม มาปอกหน่อไม้ซอยอีแม่ก่อน เพิ่นจะเอาหน่อไม้ไปขายมาปอกซอยเพิ่น เอา เอาเสื้อผูตัวใดวะ
นะเอาไปใส่มานี่
นี่นี่เท่จังซี่เราจะปอกง่าย
อืม เอามาปอกเลย
มาเด้อผู้ใดสั่งหน่อไม้สั่งไว้ก่อนล่วงหน้าเด้อ เนี่ยวะเขาคือเปิดเพลงเห็นดอก
สบายดี เปิดอยู่คือ
บ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงเพลงหรือบ่เฮือนหลังนั้นเขาเจ้าเปิดเพลง คือสิบ่ได้ยินติเนาะ โอ๊ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งหน่อไม้แล้วปอกนี่จ้า เก็บมาแล้วก็สิมากองจุนพูนอยู่พี่ละจะมาปอกปอกใส่ถุงไปขาย ใส่แขนยาวได้ไหมเบิ่งกันไปยาวๆเด้อท่านผู้ชมแต่บ่ฮู้ว่าสิเปิดไปฮอดไสดอกเขาเจ้าเปิดเพลงแหละเฮ็ด YouTube กะแนวนี้ล่ะได้ยินเสียงเพลงก็ติดลิขสิทธิ์อิหยังทุกอย่างเลย ยากเติบอยู่ได้เฮ็ด YouTube ก็ได้คันเสียงเพลงเขาก็สิได้ไปลบคลิปคือเก่าหั้นแหละยังบ่ได้ลงอยู่
ที่ที่สั่ง
เนาะปิดดีกว่าเนาะมาปอกหน่อไม้อีกแล้ว <laughs> ไปปุ๊บมาปอกหน่อไม้อยู่เฮือนอีกแล้ว
สบายดี เบิ่งสิสบายดี
เอาสบายดีแหละตอนนั้น
อืมสบายดีปอกหน่อไม้
ก็สบายสบายดีอีกรอบท่านผู้ชม
ปอกหน่อไม้ไปขาย
มื้อนี้อยู่เฮือนอย่างเดียวเด้อมื้อนี้เด้อจริงๆไปมาแล้วแหละไปเฮ็ดธุระมาแล้ว
เขามาเอาทั้งกาบมือนี้เขามาเอาทั้งกาบ
ฮะเอาไปแล้ว
เอาไปเลยสิบพันเอาทั้ง
ผู้ใดเอาไป
นี่จ้า
เออ
ชื่ออันนี้ซอยเพิ่น
สมภา
เขาเอาแบบบริปอกเขาเอาไปโลด
อืม
เขาว่าโอ้ยเจ้าจะปอกกระยางยาเอ้ยเดี๋ยวบังถุดๆเท้าๆอยู่ขอเชี่ยเมื่อปอกเองเขาว่าก็เลยเฮ็ดให้เขาหลายแล้วสิบพันก็ได้
มาอีกแล้วได้ยินเสียงเพลงอีกแล้ว จะได้คลิปอยู่บ่มื้อนี้นะเออติดเหลืองแล้วแหละได้ยินเสียงเพลง
มันมีมีได้ไหม
อยู่วัด
แม่พ่อกำลังมวน
มันเป็นปลามะขามขายบ่เนาะ
อืม
สายพรบอกว่าสิเป็น เอามาค้ามให้ก็ซะ แน่ใจสิเอามาค้ามให้สิมาขึ้นเอาได้วะ เออสิขึ้นในดอกเราอะ ไปเก็บเอาโลดอ๋อได้เลยเดี๋ยวสั่งมัดจี้ไปเก็บ
นี่คือว่าเอาแต่ตัวบ่
จัก เสือใจบ่ได้ <laughs> ออกไปซื่อๆแหละมึงส่งเลย มันใหญ่เที่ยวทาง ดู
โอ้ยออกมาหน่อย
ขี้ฝุ่นกุ่นๆอยู่ขี้ฝุ่น เขาก็จะไปจกอัน เมียเจ้ามึงเนี่ย
ก็กระโดด อ๋อ เอ็นหางบ่หลายดอก อันนี้นะ
อืม หดน้ำก็บ่ไหวแล้วท่านผู้ชม แป๊บเดียวก็แห้งเปลืองน้ำซื่อๆขี้ฝุ่นนะหากเพื่อนทำมันขี้ฝุ่นบ่ค่อยเข้าปานใดดอกผู้มันสิเข้าไปลงใต้พู้น มันสิปลิวลงใต้เลย อันนี้สิปอกให้ประโยชน์บ่ ฮะ
จักไผ ทุกแล้วก็ให้เตียงไปไปจักผู้ใด ข้างหน้ากับอยู่นี่ ทั้งพีและอยากได้ยามึงแต่เนี่ย เขาคืออยากออกนอกบ้าน เนี่ยบักพง เนี่ยบักพงนั่นสั่งเนี่ย น้องครัวสั่ง เอาแล้วมีหัวไปหาย กับบ่าวทองใจ
หน่อไม้ก็ บ่ทันกันท่านผู้ชม ขนาดทักมาจากกอก็มีคนมาซื้อไปเลย ขายบ่แพงเด้ค่ะราคาถูกพร้อมแล้วก็ได้หลายพร้อมเด้ คลิปนี้ไม่ได้ออกนอกบ้านเด้อท่านผู้ชมเด้อจะในเฮือน <laughs> อยู่จะในเฮือนเจ้าของมานี่นะ แหนงน้อยๆนี่ปอกยากยาก
ปอกยากค่ะกินแซ่บเขาหมักกินหน่อไม้
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปเห็นข้างนอกน้ำเห็นในเฮือนแน่ ถ้าผู้ชมอยากให้ไปถ่ายทางใดก็บอกมาเด้อ อันใดไปได้ก็สิไปให้เด้อจ้า ถ้ามันไกลโพดก็ไปบ่ได้ บางเทื่อก็สิลงปากเซอยู่ใดสิไปลงสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตำสินไหมอยู่ปากเซพุ่นใดจักมื้อพุ่นแหละบางเทื่อก็เลือกผู้แทนแล้วพุ่นแหละ สิไปปากเซ บ่เคยเห็นปากเซจักเทื่อสิไปปากเซ คันได้ไปให้มีโอกาสคันบ่ยากหยัง
วัดผู้เคยเห็นอยู่บ่
เรายังบ่เคยเห็นวัดภูจักเทื่อ
โอ้ยขึ้นไปจนเป็นวิน เป็นชลวิน มันผู้เลือดร่มบดี มันสูง ผู้จะเหลา แล้วก็ผู้วังจำปาสัก แม่นี่เคยไปแล้ว แม่
แม่เราเคย
ขึ้นไปแล้ว
แต่ตอนแต่ตอนยังดีๆแม่นบ่
แต่ ย่างได้ไปหันนั่นแล้ว แล้วก็ไปคือปีนี้แล้วก็ เดือนหน้า สองเดือนสามมาก็เลยเป็น ว่าสิไปวัดผู้อีกอยู่ มาเป็นอันนี้แค่เราเลยไปใช้ก็บ่ได้ เรา ที่ว่านะว่าสิพาไปทางเวียงหรือแม่บาดนี้ ไปชุ่มบึงผู้ทางนั้น แต่ว่าสิไปอยู่แล้วแนวบ่เคยเห็นทางไหนก็ได้ มาเป็นอันนี้เราบ่ได้ไปใช้ มันไข้อยู่ได้ขึ้นมา สามคืนสี่คืนจังได้คืน
นอนเฝ้า